สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ FRKTV วันนี้ก็อยู่กับ ผมเอง <laughs> ไม่มีใครหรอก <laughs> เดี๋ยว ตอนนี้ผมอยู่ในกระจกรถใช่ไหมอยู่ในกระจกรถ ขอแป๊บ กูอยู่ในกระจกรถทำไมวะเนี่ย ค่อยชนยังชั่ว เดี๋ยว อุ้ย เดี๋ยว ไม่ใหญ่ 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 come back come back มาดิ come back help me come back come back มาหามี come back มาหามีก่อน เดี๋ยวค่อยถอด come back เดี๋ยวฮะ จับไว้ นี่คือยายผมนะฮะ จับกล้วยเฟียวงอมาก ตื้อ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  โอเคฮะ โอเค วันนี้ก็ หุ้ย ให้ทายนะครับ นี่คือใคร นี่คือเพื่อนผมหรือเปล่า ช่องเจ็ดช่องเจ็ดช่องเจ็ด ยัง เดี๋ยวมานะครับ ขอตัดต่อแป๊บ โอเค กลับมาอีกครั้งนะครับ I am the battery สู่ความว่างอันไกลโพ้น ช่างแม่ง โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเกมใน Facebook นะครับ ชื่อเกม Tower Block นะครับผม หรือจะไปหาโหลดเอาก็ได้ เอ้ย ไม่ต้องโหลด มีเฟซแล้วก็เล่นเลย โอเค มาครับ นี่ครับ นี่คือผู้ช่วยสุดกวนตีนของผมนะครับ อ้าวอุดมครับ นี่ตามภาพข้างล่าง โอเค มาครับ อันนี้ก็เพื่อนกูหรือเปล่าไม่แน่ใจ ไม่ใช่มั้ง โอเค ไป เร็วหนึ่ง ยึบ เฮ้ย ตรงเป๊ะ เวลาตรงนะครับ อุ๊ย ไม่ได้ เวลาตรงมันจะได้เป็นสีทองแบบนี้ อุ๊ย มันแหลกอะ โอ้ยเหี้ย กูคิดว่าไม่ต้องรีวิวหรอก เดี๋ยว ตอนนี้ก็ อยู่กับ หน้าจอ เอ๊ะเดี๋ยว กูรู้สึก ว่าพ่อกลับมาแล้ว เย็ด ทำไมหัวไม่ระเบิดเนาะ น้ำท่วมทุ่ง ขี้มูกไหลย้อย ใช่ไหม ขี้มูก ไหลย้อย โอเค ฮะ ตามเป็นใจ รู้สึกจะลืมอะไรไปสักอย่างนะ ฮะ ลืม ทำไมไม่ร้องไห้วะ นอนเอาก็ได้ เดี๋ยวตั้งไมค์แป๊บ ตั้งไมค์แป๊บ โอเค ตอนนี้ไม่มีใครรู้จักหน้าผมแล้วใช่ไหม รู้สึกเมื่อกี้มันจะเป็น ลำแสงอุลตร้า ไม่เห็นปลาเลย ตอนนี้ไม่มีใครเห็นหน้าผมหรอกโอเค ใส่หน้ากากดีกว่า ตายขอตายและลาก่อนเพะ ลำแสงมือม่วง รอ ไม่เห็นมะม่วงเลย ไม่รู้ อุ้ย อู้คิ้วขาวเว้ย คิ้วขาวว่ะ เอ้ยคิ้วขาวคิ้วขาวคิ้วขาวมันไม่พอ คิ้วขาวมันไม่พอต้องดวงตาสับปะรด เฮ้ย โอเค อยู่กับผมแอฟโร ชา ไม่ได้เว้ย หน้าปลาหมอแล้วกัน
ข้าวหม้อแรก10แก้วหม้อที่สอง10แก้ว
โดนผู้หญิงหลอกตัวนี้กาไล่บนหัว แบบข้างบนตึ๊ด ตึ๊ด ตึ๊ด มันไม่ไล่เว้ย โอเคครับ ทำการจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ พอดี มันดูไม่ได้จริงๆครับ บ๊ายบายอะบ๊ายบาย stop.